ติดการเอาเขายกเข้ามาเอา เราต้องทำแบบก่อน
ตรงโน้นไหมก๊อกน้ำใกล้ๆกับทรายไหม
ได้หมดเลยอันนี้ใกล้
ฮะ
แล้วแต่
เพราะก๊อกน้ำมันอยู่ในคันนาเนี่ยเราจะเอาตรงไหน
นี่ใกล้นี่นี่คุณนี่
ตรงนี้บ่
หรือเปล่า นี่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 
โอเค
นี่ใกล้นี่
ทำไมมันเบลๆแบบนี้มันเบลบ่
มันย่องมันย่อง
ตัวเลยอ่ะก็ได้เรายกยกมา เดี๋ยวจะไปทำ
เอาเชือกก่อน
ยกแบบนั้นเลยเหรอ
เออ
เอาตัวเดียวบอกหรือว่าสองตัว
สองเลย
สรุปก๊อกน้ำเราตรงโน้นเหรอ
นี่ดูนี่ที่นี่แถวขาตรงนั้นนี่
ติดผม
แดดร้อนมากร้อนมากแดดร้อนมากเลยนะครับผม FC สุดยอดเลย
ออกแป๊บเดียวยังขนาดนี้เลย
วันต่อวันยังพอไหวอยู่วันที่สามใช่เลย
วันต่อวันไหวอยู่บ่
สามนกเลย
ลองดูก่อนไหม
นี่ไว้ไหนครับ
เดี๋ยวเราคือนะ เราคือเอ็นเลยเราหาจุดขุดหลุมเลย
ตามหลังเพียบเลย
ผมมากับแก๊ง
โอ้โหซื้อขนมไม่ได้เลย ซื้อขนมต้องมาตามหลังเต็ม
เดี๋ยวลองกางดูนะว่ามันจะร่มยังไง
<coughs> คุณตา ตาใน เออ
เพราะเดี๋ยวเราจะขุดน้ำตรงนี้แล้วก็เลยทำหลังคาก่อน ชั่วคราว โอ้ก็ได้อยู่นะพี่นาย
ตาเมียนเดียวบอกผ้าใบเจ้านะ
อย่างเดียวนี่แหละ
เดี๋ยวก็ย้ายองศาให้มันตรงกับที่เราจะทำงาน
เราก็ย้ายไปย้ายมา
ร้อนจัดเอ้ยสิร้อนจัด ทำไปนอนไป ไม่ต้องซีเรียส
ร้อนสุด
ระยะเวลาเรา3 เดือน
ไม่มีเชือกหรือเปล่ายังหมด
นี่ไงพี่นาย
นะ
อย่าไปนอนข้างในเลยเด้ออย่าไปกินอย่างข้างในเด้อ
สีเขียวๆ นี่สีเขียวได้ไหม
อยู่เนาะ
อะไรก็ไป
มีอะไรเลย
เอาเหรอ
เอาเหรอโอ้ผมเห็นอยู่แต่ว่าผมไม่
จ้าผมบอกแค่นี้นะ
พูดผมเห็น
อ๋อ
เบื้องต้นเราได้ร่มแล้วก็คือเวลาขุดแล้วก็เอาร่มนี้ยกไป
มันก็ซีดแรงไม่ได้เยอะอยู่ไม่ร้อน เราจะทำที่บังแดดก่อน
ตรงหน้านี่บอกจะขุดตรงนี้บอก
เดี๋ยวนี่ไอ้กี้นี่
แล้วตรงไหน
มัน
ใกล้กับทรายเลย
เออได้อยู่
ไปใกล้กับทรายเลย
มองมันบ่มีดินอยู่นะ
เออ
มองมีแต่ขั้น
เดี๋ยวผมหา
เราทำแล้วก็เผื่อให้เขาได้ใช้งานไปเลยนะ
มันข้างบ้านมันก็ได้อยู่ เราเกะกะอยู่ที่เราทำบ้านเดี๋ยวก็เดินเตะท่อแตก
น้ำแตก
ตัวนี้บอก
เอามองมันไม่ต้องพุด
ไหน ท่อมันอยู่คอนเทนเนอร์
ไปข้ามไปเลย ข้ามไปเลยไหม
ห้ามเลยเหรอ
ฮะ
ฟันหมดแล้ว
หิวข้าวลิ้นพัน
นี่บอก
เที่ยงแล้วไม่ใช่เหรอ
ร้อนเกิน
เที่ยงแล้วได้ไหม
ก็เอา
45แล้ว
ที่บ้านอะไรบอกเก้า แม่บอก
มีนาฬิกา
ไม่เจอ
เที่ยงที่5บอก
ไม่ต้องใช้หลังคา
11:49
ใช่อยู่ ว่าตรงนี้แหละ
โอเค
ใกล้กว่า
จัดไป
เดี๋ยวมีใครดู
อ๋อ เลย คุณหาน้ำประปาไอ้ทีนะ คุณเลย
ร่มแล้วร่มแล้ว
มาเลย
ร่มมาแล้วร่มมาแล้วเอาเลย
จริงบอก
จริง
พ่อมันอยู่ในคันนา
เขาว่างั้นอ่ะ ใครรู้แล้วเขาว่างั้น
อุ้ยอันนั้นมันเข้าแล้ว ไอ้บอกว่า
ร่มมาแล้ว
คุณเลยมันเตะให้ทำไมเลย
ฮะ
คุณเลย
เนาะ
ก็พยายามให้มันโดนทำโดนก็ซ่อมใหม่
อันมันมีที่ปิดวาล์วนะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ประมาณอีก5 เซน เพราะผมมีสีขาวๆเลยนะเห็นไหม
บักอาย10 นาทีจะของบักอาย
สีขาว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เลยก็ได้
บักอายโจนทำไมเนาะ
อืม
โอ้นั่นไงเจอเลยเจอเลย
เฮ้ย
ไง
บอกแล้ว5 เซน
ก็ตายสุดยอดเลย
ครับ
ท่อไม่เตกด้วย
เอายาวคุยยาวไปเลยคุยกว้างไปเลยเลยดึงมาง่ายหน่อย
นี่นะคะ
เปิดข้างใช่ไหม
เออ
เราก็ทำการยกนั่งร้านลงเนาะแล้วก็กางเรียบร้อยนะ
ใช่แต่ว่าเราไม่เอามาใช้
ใช่กางวางไว้ตรงนั้นเลย
ไม่แล้วคุณเราทำแบบ
มันร่มอยู่ตอนนี้แดดร่มพอดี เราก็เตรียมขุดเพื่อที่จะต่อ
เออทำให้ขุดยาวไปเลย
ไว้ใช้ในการผสมปูนอะไรต่างๆนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผม
ไปลงคลิปกัน
เอาคุณเดี๋ยวผมถึงเปียก่อน
โอเค เดี๋ยวพี่บ่าวถึงเปียก่อน
เออ เดี๋ยวผมไปทำชื่อแข่งกันได้
โอเคโอเค เดี๋ยวผมมาใหม่
ครับผมเราจะเริ่มทำมาร์กหลุม FC นะมันไม่ไหวจริงนะ FC นะ มันร้อนจริงอ่ะไม่ร้อนเล่นนะ ทำไปพักไป นะครับผม ฮะ นี่นะ นี่ไอ้ตาไหน มันร้อนอ่ะนี่ เออ โอ้ ทำไป พักไป
ชิคเก้นมึงชื่อชิคเก้นจำเอาไว้จำชื่อตัวเองไว้คืนสมอง
ไหน นี่ไอ้ด็อก
เอามา
ไอ้ด็อก
ฟีเวอร์พ่อ ฟีเวอร์
เออ ร้อนมากเลยกระตันเหงื่อออกเลย
โอ้สุดยอดเลย
เลยเขา
ชิคเก้นมึงชื่อชิคเก้นจำเอาไว้
ชิคเก้นเหรอ ติดตามหรือเปล่า
ไปเสียบตรงนั้นให้พ่อหน่อยดิ
เดี๋ยวผมก็จะทำเชือกนะจะร้อยเชือกก่อน เดี๋ยวมันจะยุ่ง
เดี๋ยวให้มันอัพเสร็จก่อนก็ได้ไหม
นะครับผม
ล็อกหน้าจอไว้เลยนะ
แก้วแตก แก้วแตก
กินแก้วไปด้วย
โอเคครับคลิปนี้ก็ เอาไปที่นี้ก่อนครับผม
เวลาเราล้วงเราไม่ต้องเปิดหนึ่งได้เราเจ็บมือ เราล้วงนั่นนะ
อืม
เห็นล้วงไหนอ่ะ
เจ็บ
หน้ากระจก
ไหน
กระจกในกล่องขนมไหม
รอครับรอสวัสดีครับ